ดูนะตู้แบบนี้บางที่ในโมเดิร์นเทรดขายใบหนึ่งพันกว่าบาท อ๋อพี่ปุ๊กทำไมมาขายตั้ง สองพัน กว่า ดูนะว่าต่างกันตรงไหน สิ่งที่ลูกค้าอยากได้คือพี่คะหนูอยากได้ตู้ที่ล็อกกุญแจได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยพามาดูตู้เก็บของอเนกประสงค์ ที่มันมีกุญแจล็อกทุกบาน เวลาขายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตู้ประเภทไหน สิ่งที่ลูกค้าอยากได้คือพี่คะหนูอยากได้ตู้ที่ล็อกกุญแจได้ นะคะ เพราะฉะนั้นของทุกอย่างของเราในบ้านเรา มันเป็นของมีค่าเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยพามาดูตู้เก็บของอเนกประสงค์ ที่มันมีกุญแจล็อกทุกบานนะคะ ตู้ใบนี้เนี่ยโดดเด่นด้วยสีที่เป็น two-tone นะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่าอันนี้คือสี light wenge นะคะ แล้วตัดด้วยลายผ้าสีลินิน ด้านใน ด้านในตู้เนี่ยนะคะ ด้านในตู้เนี่ยหนูเปิด นะคะด้านในตู้เนี่ยมันมีทั้งตู้บานเปิดและมีลิ้นชัก นะคะล็อกกุญแจได้รวมถึงชั้นที่ปรับระดับได้ ตัวนี้นะคะมีชั้นที่ปรับระดับได้หลายชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของตู้อเนกประสงค์ที่มันไม่ได้เป็นชั้น fix ก็คือว่าคุณสามารถที่จะ ปรับระดับตามของที่คุณต้องการเก็บได้ ตู้ใบนี้เนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ความลึกเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ เก้าสิบ เซน เรามีชั้นอีกหนึ่งแผ่นนะ เราสามารถที่จะปรับระดับได้ถึง สาม ชั้น ของของของตู้ใบนี้นะคะ ตู้รุ่นนี้มี สอง สี ตู้รุ่นนี้มี สอง สีนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสี light wenge fabric ก็คือเป็นสี light wenge ตัดด้วยลายผ้าลินินสวยงาม ทุกบานของตู้ล็อกกุญแจได้นะคะ อีกหนึ่งสีที่เราจะพามาดูก็คือตู้รุ่นนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้อีกหนึ่งสีที่ลูกค้าเลือก ข้อดีที่ถูกใจลูกค้ามากๆเลยคือตู้รุ่นนี้มีกุญแจล็อกทุกบานนะคะ ตู้ใบนี้ถามว่าพี่ปุ๊กราคาเท่าไหร่ตัวนี้ ปกติตัวนี้ใบละ สามพันเก้าร้อย นะคะ จัดรายการอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขนาดมีสองขนาดคือสามบานเปิดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ แล้วก็ใบข้างๆกันคือหนึ่งร้อยหกสิบเซน ถ้าลูกค้าลองดูนะ เราวางเป็นแนวยาวแบบนี้ ตู้ใบนี้จะมีขนาดสองร้อยแปดสิบเซน มองแล้ววางที่ผนังแล้ว เหมือนคุณทำตู้ built-in เลย สวยงามมาก เป็นตู้คอนโซลที่ออกแบบมาในการทำสี two-tone ได้สวยงามมาก มีสองสี อันนี้เรียกว่าสี solid ตัดสีกาไฟนะคะ อีกสีคือ light wenge fabric มีสองสี มีสองขนาด จะเลือกสองตัวคือหนึ่งร้อยยี่สิบเซน สองใบก็เป็นสองร้อยสี่สิบเซน ก็เป็นตู้ผนังห้อง แล้วแขวนแขวนรูปครอบครัวสวยๆ ก็สวยงาม อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านนะ ก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ นี่คือตู้อเนกประสงค์นะ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซนคือ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีสองสีให้เลือกตามนี้นะคะ เรามาดูตู้หน้าบาน ตู้เอนกประสงค์ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเพิ่งประกอบสดสดร้อนๆนะคะ ตัวนี้เป็นตู้ขนาด ความลึก สี่สิบ เซน สูง เจ็ดสิบห้า เซน ตู้ตัวนี้เนี่ยสวยดีมีประโยชน์ แล้วครบเครื่องในตัวเอง ในราคาเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณดูนะ ตู้บานเปิด เป็นตู้บานเปิดเห็นไหมมีชั้น ชั้นเนี่ยปรับได้หมดเลย ปรับได้หมด วันนี้อยากจะวางของสูงเอาชั้นออก หรือว่าอยากจะอยากจะวางสูงมากเลยก็เอาออกหมดเลย จะปรับสูงต่ำหนึ่งชั้นสามารถปรับได้สามระดับนะคะ ตู้ใบนี้มีสองชั้น แล้วยังมีลิ้นชัก ตู้ใบนี้ตอบโจทย์ ตู้สองบานเปิดมีลิ้นชักด้วย คุณจ่ายเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตู้รุ่นนี้มีสองสีเหมือนเดิมเลยนะ คือ Light Wenge Fabric กับ Solid Graphite นะคะ สีเนี่ยค่ะสองสีเนี้ยทั้งสองโมเดลมีสองสีให้เลือก ตู้ใบนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน เรามาดูตู้ลิ้นชัก ตู้ลิ้นชักก็มี ตู้ลิ้นชักใบนี้เป็นตู้ขนาด แปดสิบ เซนนะคะ พิเศษตรงที่มันมีความลึกมาก ตู้ใบนี้ลึก ห้าสิบ เซน ห้าสิบ เซนนะ กว้าง แปดสิบ ความสูง สูง แปดสิบ เซน ดูนะ ตู้แบบนี้บางที่ในโมเดิร์นเทรดขายใบหนึ่งพันกว่าบาท อ๋อพี่ปุ๊กทำไมมาขายตั้ง สองพัน กว่า ดูนะว่าต่างกันตรงไหน เห็นรางลิ้นชักไหมคะ ตัวนี้เป็นรางเหล็ก มันมีความแตกต่างเรื่องคุณสมบัติของสินค้า ลิ้นถ้าเป็นตู้ที่ถูกๆเลยเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บไม่มีรางอะไรเลย นะเป็นแต่ไม้กับไม้ถูกับไม้ถูกับมาลากไปลากมาแป๊บเดียวก็พังเพราะอะไรเพราะเราดึงดึงปุ๊บเนี่ยพอมันไม่ลื่นมันฝืดดึงหก หกวันสิบวันสิบสองวัน ลิ้นชักหลุดลิ้นชักพังแต่ของเรานะคะของเราลิ้นชักเป็นเหล็ก มันดียังไงนี่ค่ะเวลาดึงเนี่ยมันลื่น ราคา สามพันเก้าร้อย จัดโปรโมชั่นอยู่แค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทถูกมากนะคะตัวนี้ เราสามารถเลือกได้สองสีเหมือนเดิมคือสี solid ตัดกราไฟต์นะแล้วก็สี Light Wenge ตัด fabric อ่ะ แล้วยังมีตู้เอนกประสงค์อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตู้ที่นิยมไว้ในห้องครัวนะคะตัวนี้มันจะมี option ของตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะ ดูนะมันจะมี แปดสิบ เซนกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ option อ่ะดูใบเล็กก่อนใบเล็กเนี่ยมีสองบานเปิดมีช่องเก็บของมีลิ้นชักตู้ใบนี้กว้าง แปดสิบ เซนลึก หกสิบ เซน สูง แปดสิบสาม เซนอ่ะลองลองลองแพนกล้องไปที่ขาของตู้นะตัวนี้เป็นขาลอยคือถึงว่าทำไมถึงนิยมใช้ในในห้องครัวเพราะว่าตัวนี้เป็นขาลอยนะคะลิ้นชัก มีรางเหล็กทุกตัวนะคะมีรางเหล็กทุกตัวด้านในตู้สามารถปรับระดับชั้นได้คือมีสี Solid Graphite คือสีแบบนี้ แล้วก็สี Light Wenge Fabric เหมือนกัน นะมีสองสีเหมือนกันนะคะ ตู้ แปดสิบ เซนกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ลูกค้าลองดูว่าเออเราไปไว้ในห้องครัวเนี่ยเป็นครัวแห้ง แนะนำว่าเป็นครัวแห้งนะ ถ้าเป็นครัวเปียกเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องน้ำนิดนึง แต่ตู้รุ่นนี้ทนน้ำนะคะ ทนน้ำได้ ข้อดีคือขาลอยจากพื้น ด้านล่างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตู้ใบนี้จาก ห้าพันห้าร้อย บาท เราลดเหลือเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อในไลฟ์สด ขาย สามพันเก้าร้อย นะ ตัวนี้พิเศษ ใครฟังอยู่ ได้ราคาพิเศษต้องสั่งเอาเองนะ เพราะว่าถ้าเกิดเดิน walk in เข้ามาเนี่ย ราคานี้เป็นโปรโมชั่นอยู่แล้ว ตัวนี้ในไลฟ์สดขายแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท